THE DEER is hurt คุณผู้ชมครับช่วยด้วย เจ้ากวางน้อยตัวร้าย ที่ไล่เรามาตลอดทั้งเกม เขาตาย ยังพี่ยังเขายังไม่ตายเขาแค่บาดเจ็บ อ้าวเหรอโหไม่มันเลยว่ะ โอเคสำหรับคลิป update ของเกม 99 Nights in the Forest เรามีหน้าที่ในการตามหานะครับว่าใครนั้นเป็นคนทำแบบนี้กับเจ้ากวางน้อยสุดน่าสงสาร no คุณจะช่วยกวางน้อยตัวนี้ไหมไม่ครับกูเกลียดมึง กวางได้รับบาดเจ็บมีบางอย่างอยู่ข้างนอกนั่น <gasps> เราสามารถดู cutscene ได้อย่างนั้นเหรอ โอ้ มีเพลงติดลิขสิทธิ์สุดมัน เฮ้ยอะไรนะ่ะ no กวางหน่อย เขากำลังจะโดนโจมตี no ปีศาจค้างคาว โดน three combo ตายเลย เฮ้ยเขาตายว่ะคุณผู้ชม Oh no No สภาพดูไม่ได้แล้วคุณผู้ชมครับ โดน KO ว่ะ ฮ่าฮ่า What a loser เป็นยังไงล่ะ นี่แหละเป็นกรรมเก่าที่แกเคยทำกับฉัน เอ้ย well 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 look who is is แกนะมันเป็นไอ้น่าสมเพชซาซาซาขาเขาได้รับบาดเจ็บเหรอคุณผู้ชม ดูดิ ดิ้นกระเดวกระเดวเลย แป๊บนึงนะหมอช่วยเลย โอเคโอเคโอเค เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่คุณผู้ชมคลิปเถื่อนเกินไปละ alright เขาฝากเอาไว้ก่อนเจ้ากวางหน่อย จริงๆ update ในครั้งนี้นะครับมันจะมี quest ครับผม quest ที่เราจะต้องช่วยกวางน้อยตัวนั้น เจ้ากวางน้อยใกล้ตายที่เคยไล่รังแกฉัน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เหมือนเขาต้องการ med kit หรือว่าต้องการ bandage นี่แหละในการ heal หรือ maybe เราอาจจะปล่อยให้เขานั้นนอนเน่าแล้วตายอยู่ตรงนั้น ผมว่านั่นน่าจะเป็นโชคชะตาที่เหมาะสมสำหรับเขาที่สุดแล้ว You are disgrace แกน่ะไม่สมควรที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือ Alright เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย อันนี้ทาน จัดไปเลย เฮ้ย จังหวะนี้แหละคุณผู้ชม เราสามารถรีดข้อมูลลับจาก CIA ได้ แกบอกฉันมาเดี๋ยวนี้ แกเอาเด็กไปซ่อนไว้ที่ไหน โอเคพอพอพอผมคิดว่าเขาไม่น่าจะแบบได้รับกู๊ดทาง <laughs> กูแม่งเล่นใหญ่คุณผู้ชมกูเล่นใหญ่เลยว้าวตอนกลางคืนจะมาแล้วแต่ว่ากวางมันกำลังนอนตายอยู่ตรงนั้น คุณผู้ชมครับผมไม่รู้ว่ามันจะมีกวางมาออกไล่ล่าผมหรือเปล่า หรือว่าในป่าแห่งนี้มันมีกวางแบบหลายๆตัวนี่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ quest ของเราในวันนี้ไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมก็คือการช่วยกวางตัวนั้นให้หายกลับมาเป็นปกตินะครับ ผมไม่รู้ว่านี่จะเป็นการทำบุญบูชาโทษหรือเปล่าทำคุณใช่ทำคุณบูชาโทษไหมเด็กน้อยอยู่ไหนก็ไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวมันทำไมผมเห็นดวงตา อยู่ตรงนู้นเฮ้ยทำไม มันอันนั้นอะไรวะดวงตาปีศาจแล้วทำไมมันอยู่ไกลๆอยู่อย่างนั้นน่ะ คืออะไรอ่ะเฮ้ยน่ากลัวจังเลยไม่เอาไม่ไปกลัวแล้วจ้าไม่เอาแล้วจ้ากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว เจ้าหมาโง่แล้วมันหายไปไหนหมดวะ ที่ผมต้องการเขานะครับเขาแม่งไม่โผล่หัวมาเลยแต่พอทีกูไม่ต้องการมึงเนี่ยแม่งอยู่เต็มไปหมดมึงต้องการอะไรจากกูวะเนี่ย เฮ้ยนั่นอีกแล้วคุณผู้ชมเห็นดวงตานั่นไหม ดวงตามืดมิด ดวงตาที่แสนน่ากลัว ผมควรเข้าไปดูดีไหมวะ แล้วเดี๋ยวกูตายไหมอะ เฮ้ย เสียงแปลกๆผมไม่อยากเข้าใกล้ว่ะกูไม่อยากเข้าใกล้ มันน่าจะเป็นในตัวที่มัน attack น้องกวางแล้วเปล่าใช่ป่ะ Oh my god this is so scary. Oh yeah good act โอเคอย่างนั้นผมไม่ต้องการไอ หนังหมาป่าหนังปีศาจนั้นอีกต่อไปละฉันไม่ต้องการแกละ Alright ไฟเลเวล4แล้วก็มีอะไรอีก ผมเก็บไม้ โอ้ยตรงนี้ แล้วก็ ทำการเอา อาหารมาย่างให้หมด ผมควรจะ craft อะไรอย่างแรก craft map ครับคุณผู้ชมแล้วก็ craft โต๊ะ craft Alright เราจะไม่ใช่ต้องมีนาฬิกา sundial compass ก็ต้องมีไม่พอเป็นไปได้ยังไงมันเหลือเท่าไหร่เหลือศูนย์อย่างนั้นเหรอผมอยากจะมี compass เป็นของตัวเองผมควรทำยังไงดีแป๊บนึงสร้าง farm plot ก็ฟาร์ม โอ้ยสร้างไม่ได้อีก คือมันไม่มีตัวอะไรโผล่มาฆ่าเราใช่ป่าวะ คงจะไม่มีใช่ไหม เพราะว่ากวางมันนอนเจ็บอยู่อะหรืออาจจะมีไอตัวที่มันโจมตีกวางวะ นี่ผมไม่รู้จริงๆแต่ผมเห็นสายตาอันอบอุ่นอยู่ไกลๆ <laughs> จริงๆนะเว้ยผมยังมองเห็นสายตาอันอบอุ่นอยู่ไกลๆอยู่เลยอะ Alright guys ได้เวลาหาของต่อแล้วผมจำเป็นที่ต้องหา bandage ให้เจอ ซึ่ง bandage มันอยู่ไหนน่าจะอยู่ในโรงพยาบาลว่ะโอ้นี่ไงโรงพยาบาล ใช่เปล่าวะผมว่าใช่ไอ้นี่ใช่แล้ว โรงพยาบาล ปิดประตูได้ไหมโอ้ยนอเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูแม่งตีทีกูหายไปครึ่งหลอดไอเวนนี่แม่งเอ้ย <gasps> เจอละ ฉันเจอ med kit มีอีกไหมโอเค สวยงามมาก <gasps> สวยงามนี่มันสวยงามที่สุดเลย คุณผู้ชมนี่มันสวยงามมากๆเลย alright ไหนดูซิว่าผมนั้นมีอะไรบ้างโอ้โห มันเกือบเต็มแล้วนะ ตัดไม้อีกหน่อยไหม เดี๋ยวตัดไม้อีกหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม ไหนๆมันก็จะเต็มแล้วเราเอาให้มันอัพแบบถึงเลเวล 5 เลย Alrighty why man why why Come on bro ไม่น่ารักเลย เรียบร้อย เอาละผมจำเป็นที่ต้องสร้าง compass ขึ้นมา หน้าที่ของผมในตอนนี้นะครับ คือผมไม่ได้สนใจไอเด็กน้อยพวกนั้นเลย ผมสนใจว่าผมทำยังไงผมถึงจะช่วยเจ้ากวางน้อยตัวนี้ได้ว้านี่อะไรเนี่ย อ๋อ มันมีขน purple fur ขนสีม่วง ก็น่าจะเป็นตัวที่จัดการน้องกวางนั่นแหละ เอาล่ะแป๊บหนึ่งนะ คือเราสามารถฮิวอะไรได้ก่อน เราฮิวตีนเขาก่อน ว้าว นี่เราฮิวเรียบร้อยแล้ว แล้วเราฮิวอีกรอบนึงได้ไหมวะ ฮิวอีกรอบนึง โอ้เขาฟื้นแล้ว no กวางหน่อย Look at this กวางหน่อย เอามีบางอย่างผิดปกตินะครับ ดูเหมือนว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ What do you mean ต้องการความช่วยเหลือที่มากกว่านี้อย่างนั้นเหรอ ผมไม่รู้ว่ากวางตัวนี้เขาต้องการอะไรบางทีเขาอาจจะต้องการขน กินขนไหม กินขน เดียอาจจะต้องการสิ่งนี้ทีหลัง <laughs> มันคือเขาไม่กินขนเหรอวะ ขนนกขนสัตว์ เอาละหรือว่าเขาอยากได้เนื้อ นี่ผม ลงทุนกูให้สเต็กมึงเลยนะเว้ย สเต็กเลยกิน เฮ้ยเขากินว่ะ โอเคโอเค อย่างนั้น แครอทที่ผมปลูกเอาไว้ บางทีเขาอาจจะชอบสิ่งนี้มากๆก็ได้ ใช่ปะ กินไหมกินไหม ยังไม่พออีก ให้พูดตรงๆเลยไหมฉันเกลียดแก แกน่ะ มันไม่เคยพอ เจอคุณนายดีไหม คุณนาย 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 นี่แหละ เตรียมตัวรับเนื้อเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมครับ นี่เป็นเนื้อหมาสดๆ เอาล่ะ ผมไม่รู้เขากินดิบๆหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะชอบของดิบไหม หรือว่าเราเอาของสุกไปให้เขาเพราะว่ามันเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการที่มากกว่า 3 2 1ปบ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 เอ้ยลุกแล้ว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  เอาว่ะอ้าว มึงก็เปลี่ยนท่านั่งเฮ้ย พะวง ระแวง หันซ้ายหันขวา ต้องการสิ่งนี้ไหม ทำไมแกไม่ต้องการอ้าว แกต้องการอะไรจากฉัน เฮ้ยมึงมาจากไหนวะเนี่ย มึงใครเนี่ยฮะมึงใครเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวคราวนี้ลุกได้แล้วลุกได้แล้วรอแป๊บรอแป๊บ เหมือนเขาดมอะไรบางอย่าง จมูกเป็นหวัดหมดแล้วมั้ง เอ๊ะหรือว่ามึงนะ หรือผมควรที่จะเอาอันนี้เอาไปให้เขาดม ลองดมดูมั้ยโอเค อ๋อ มันต้องดมกลิ่นเหรอ โอ้ โอ้ no โอ้ เฮ้ยเอาว่ะ ไปเลยจัดการมัน เอ้า เดี๋ยว มึง skip cutscene กู Oh my god คุณผู้ชมครับ เขา skip cutscene ผม โอเค กวางจะจดจำความช่วยเหลือที่เรานั้นมีให้ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย ผมเป็นพวกกับกวางแล้ว ชื่อ แต่ว่ายังไงยังไงซะผมก็ต้องไปดู cutscene คุณผู้ชม ผมต้องไปดู cutscene ใหม่ อันนี้ผมโมโหจริงๆ ผมแม่งโคตรโมโห ผมโมโหแบบโมโหมากๆ ทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับกูวะ แม่ง cutscene มันทับกัน เอ้า โอ้ oh my god กระโดดดอยๆไปแล้ว กวางในเวอร์ชันฮิลโอเคนะครับเขาหายไปแล้ว ผมคิดว่ามันน่าจะมีประมาณนี้ แต่ไหนๆก็ไหนๆคุณผู้ชมก่อนที่เรานั้นจะออกไปดู cutscene นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นตรงถ้ำแห่งนี้นะ โอ้ว้าว ดูคุณผู้ชมดูสิ่งที่น้องกวางเราจัดการนี่สิ This is amazing Giant Sack แล้วตรงนี้ล่ะ เรากระโดดไปได้ไหมวะ เอ้ากระโดดไปไม่ได้ เฮ้ยน่าจะได้ดี ถ้ามัน แคบแค่นี้เองเหรอ โอ้อะไรวะ โอเค guys ผมขออนุญาตดู cutscene จากช่อง Bros Can YT ต้องขอดูก่อนว่าผมพลาดจังหวะไหน ผมน่าจะพลาดจังหวะนี้ เฮ้ย เสียงดัง เอาว่าเขาจะบวกกันแล้วแปลงร่างตาแดง อ๋อโอ้ my god ปีกหลุดเลยเหรอ เรียบร้อย Victory เหรอ เฮ้ย เอาว่ะ Absolute Cinema ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ update คุณกวางได้รับบาดเจ็บ บางทีเราอาจจะต้องมารอดูสัปดาห์หน้า ไอ้ค้างคาวปีกม่วงนั้นมันอาจจะกลับมาแก้แค้นก็ได้ นี่เห็นปะ Something is coming.